สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel อีกแล้ว ทั้ง 2 ช่องเลยไอ้ทั้งสองคอนเทนต์เลยของเราวันนี้
ครับ อ่าฮะ
ก็วันนี้ Battle ไม่มี
ครับ
Deck Profile ไม่ใช่ Talk ไม่มี
อืม
วันนี้มาทำอะไร
นั่นดิ
วันนี้ทำอะไรดี ไม่ใช่ วันนี้จะมาประกาศถึงผังรายการใหม่ของเรา เอาไม่ผังรายการต่างๆของเรา เรามีการปรับเปลี่ยนผังรายการของเราอีกแล้ว
อ๋อ เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้วนะครับเอ้ยนานๆเปลี่ยนที6 เดือนนี่เปลี่ยนทีหนึ่งเลยเนี่ย
อ๋อ
ผังรายการของเราครับ ก็มีหลาย ๆ ช่วงที่น้อง ๆ ติดตามมันเข้ามาค่อนข้างเยอะอย่าง Battle
ครับ
DPF Deck Profile
ครับผม
แล้วก็Research ช่วงนี้กำลังมีเรื่อย ๆ Research Top Five Talk EP ของแท็บเองก็ดีเนาะ
อ่าฮะ ครับ
Walk ต่าง ๆ นะครับ คือพี่จะกลับมาบอกอีกครั้งหนึ่งว่า ครั้งนี้เราจะทำการเปลี่ยนแปลงผังสักเล็กน้อยไม่เยอะหรอกนะครับ เหมือนเดิม โดยที่ว่าในวัน
อืม
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ เราจะทำการลงคลิปเป็นคลิป battle วันละ1คลิปเลย
อ่าฮะ
ก็คือจะมีทุกวันแน่นอนนะครับ4วันติดกันเลยเป็น battle หมดเลย จากเมื่อก่อนเราจะลงแค่อาทิตย์จันทร์พุธ
ครับผม
วันละ2คลิปเนาะเราลดจำนวนคลิปลงหน่อยแต่ได้ดูกันทุกวัน
อ่าฮะ
นะครับนะน้องๆแบบวันจันทร์วันอังคารพี่ไม่ลงอะไรเลย ผมไม่รู้จะดูอะไรลงแล้วนะครับนะง่ายๆนะครับ แล้วก็ในวันพฤหัสบดี
ครับ
ก็จะพบกับคลิป Clan Research นะครับผมในวันศุกร์ก็จะพบกับคลิป Talk เนาะ spoil ต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่เอามาคุยกันในคลิป Talk วันศุกร์ไม่ใช่ขออภัยวันเสาร์นะครับ ก็จะเป็นคลิป Top 5 นะครับผมอย่างเช่นเคยเนาะทุกสัปดาห์จะมี Top 5 จัดอันดับกัน
ครับผม
แล้วพวกตระกูล EP ต่างๆ ไม่ว่าจะของทาง Vanguard Fight Thailand หรือว่า ตระกูล TRAP Channel เองก็ตามนะครับ ไม่เหมือนเดิมครับ เมื่อของออกเราจะทำลง นะครับ แล้วก็ Deck Profile ครับ เมื่อมี deck ใหม่ๆที่พี่คิดออกพี่ก็จะทำลงเหมือนกัน นะครับนะแล้วก็ Walk เมื่อได้ไปไหนก็จะทำลงอีกเหมือนกัน นะครับนั้นหลักๆก็จะยืนพื้นเท่านี้ครับนะที่น้องขอมาพี่เมื่อไหร่จะ research เมื่อไหร่คลิปนู้นคลิปนี้จะลงนะครับ พี่ก็ลงตามวันนะครับนะทวนอีกทีนึงนะครับ ในวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะครับ จะเป็น clan อาจจะเป็น Battle นะครับนะเป็นการต่อสู้กัน
ครับ
4 วันติดเลย และในวันพฤหัสนะครับจะเป็น clan Research นะครับนะวันศุกร์จะเป็นTalk นะครับผมวันอาทิตย์จะเป็น Top 5 เนาะและที่เหลือก็ลงไม่แน่นอนนะครับ
อืม
แล้วแต่
ครับ
ของออกโอเคก็ขอบคุณมากมาพูดแค่นี้แหละ ไปแล้วผมเจอกันในคลิปต่างๆของเราอีกมากมายต่อไปในอนาคตนะครับนะแล้วใช่หลังจากนี้นะครับผมนะก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันอย่างมาตลอดตอนนี้ณวันที่อัดนี้ก็
หลังจากนี้
10,000 กับอีก 2,000 กว่า sub แล้ว
ครับผม
นะครับถือว่าเยอะมากขอบคุณน้องๆที่ติดตามแล้วกัน อย่างเช่นเคยทุกครั้งครับ ถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะจ๊ะ แล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel อย่างเช่นเคยนะครับจะมีคลิปคอนเทนต์สนุกๆต่างๆ ให้ดูอีกเช่นเคย สุดท้ายนี้อย่างเช่นเคยครับนะผู้สนับสนุนผู้ใจดีของเรานะครับร้าน CJ ไม่กับพาซ่าชั้น
ครับ
5 ผู้หนุนให้เราช่องเราเป็นทางการวันนี้ พวกเราไปแล้วเจอกันในผังที่เราเปลี่ยนแปลงและแก้ไขใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ